ท้าวเวสสุวรรณละเลยหน้าที่หนีไปจีบนางตะเคียน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคาย มีพระอริยสงฆ์สามรูป รูปหนึ่งเป็นพระอรหันต์ ส่วนอีกสองรูปเป็นพระอนาคามี ได้ออกเดินทางเพื่อไปอยู่ปริวาสกรรม ณ วัดป่าสิริเทพกัญญา การอยู่ปริวาสกรรมของพระส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันนี้ มิใช่จะอยู่เพื่อชำระศีลให้บริสุทธิ์ตามพระธรรมวินัยอย่างเดียวเท่านั้น แต่อาจรวมถึงการอยู่เพื่ออบรมตน และเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ มิให้เกิดความจำเจ อันจะนำมาซึ่งความเบื่อหน่ายต่อการประพฤติพรหมจรรย์ ดังนั้นงานปริวาสกรรมที่แต่ละวัดจัดขึ้นนั้น จึงเสมือนเป็นงานชุมนุมชาวยุทธ ที่พระจากหลากหลายสำนักต่างเดินทางมาร่วมกันมากมาย วัดป่าสิริเทพกัญญาก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงในด้านการจัดงานปริวาสกรรมประจำทุกปี ที่วัดแห่งนี้ณบริเวณลานธรรม จะมีต้นตะเคียนใหญ่สองต้นตั้งตระหง่านอยู่ เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น และมีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่คอยปกปักรักษาวัดแห่งนี้มานาน ท่านเจ้าอาวาสท่านเป็นพระกรรมฐานที่สามารถติดต่อสื่อสารกับเจ้าแม่ตะเคียนนั้นได้ ท่านเคยบอกกล่าวให้พระที่มาอยู่ปริวาสกรรมฟังว่า เจ้าแม่ตะเคียนซึ่งสิงสถิตอยู่ที่ต้นตะเคียนแห่งนี้ นางเป็นสัมมาทิฏฐิ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก ทุกๆปีนางจะอาสาเป็นคนดลใจพระและคัดเลือกพระให้มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมณวัดแห่งนี้ด้วยตนเอง เพื่อให้สังฆกรรมนั้นเกิดความบริสุทธิ์หมดจด เพราะถ้านางไม่มาอาสาช่วยแบบนี้ ถ้าเกิดมีพระที่ต้องอาบัติปาราชิกมาร่วมอยู่ปริวาสกรรมด้วย ก็จะเป็นสาเหตุให้สังฆกรรมนั้นเสียทันที ดังนั้นนางจึงอาสาเป็นคนดลใจคัดเลือกพระที่เป็นพระจริงๆมาอยู่ปริวาสกรรม เพื่อให้สังฆกรรมดำเนินไปด้วยความบริสุทธิ์นั่นเอง พระอริยสงฆ์สามรูปท่านต้องการหาประสบการณ์จากการอยู่ปริวาสกรรม ท่านจึงเดินทางมาที่วัดป่าสิริเทพกัญญาแห่งนี้ ในพระอริยสงฆ์สามรูปนั้น รูปที่เป็นพระอนาคามีองค์หนึ่งท่านมีหูทิพย์ตาทิพย์ มีเจโตปริยญาณอันคล่องแคล่วว่องไว ท่านจะพกเหรียญท้าวเวสสุวรรณติดย่ามไว้เป็นประจำ ท่านบอกว่าเหรียญท้าวเวสสุวรรณที่ท่านพกติดย่ามไว้นี้ มียักษ์ตนหนึ่ง ซึ่งเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณสิงสถิตอยู่ ท่านบอกให้ยักษ์ตนนั้นคอยปกปักรักษาท่าน ซึ่งยักษ์ตนที่ว่านี้ก็ค่อนข้างมีนิสัยดุร้ายเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ท่านก็เคยมีเหรียญท้าวเวสสุวรรณอยู่เหรียญหนึ่ง ซึ่งในเหรียญนั้นมียักษ์ผู้ใจดีสิงสถิตอยู่ แต่แล้วสุดท้ายท่านก็ต้องได้โละเหรียญนั้นทิ้งไป เพราะยักษ์นั้นมันใจดีเกินไป แทนที่จะมาช่วยปกป้องรักษาท่าน แต่กลับมาช่วยห้ามปรามท่าน มิให้ท่านกำราบวิญญาณผีขี้ดื้อที่ชอบรบกวนพระ โดยอ้างแต่เมตตาอย่างเดียวว่า เป็นพระต้องมีเมตตาสิถึงจะถูกอะไรทำนองนี้ ท่านจึงต้องโละทิ้งเสีย แต่เหรียญท้าวเวสสุวรรณเหรียญใหม่ที่ท่านได้พกติดย่ามมานี้ ยักษ์ที่สิงสถิตอยู่จะเป็นยักษ์ที่ค่อนข้างดุร้าย ดุดันและเก่งมากๆ เหมาะแก่การเอามาเป็นบริวารช่วยป้องกันภัยอันตราย อย่างที่บอกไว้แต่แรกว่างานปริวาสกรรม เป็นเสมือนงานชุมนุมชาวยุทธ พระที่มาร่วมงานถึงจะไม่มีพระปาราชิกปะปนอยู่ก็ตาม แต่ก็มีพระอยู่จำนวนหลายรูปทีเดียว ที่ท่านนิยมไปในทางไสยเวท เก่งในด้านคาถาอาคมต่างๆ เวลาได้มาอยู่ปริวาสกรรมร่วมกับพระหลายๆสำนักอย่างนี้ พระเหล่านั้นก็มักจะถือโอกาสแลกเปลี่ยนวิชากัน ใครมีวิชาอาคมอย่างไร บางทีก็งัดออกมาโชว์กันเป็นว่าเล่น อันนี้เฉพาะแค่จำนวนส่วนน้อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วพระที่มาอยู่ปริวาสกรรมนั้น ท่านที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติภาวนาจริงๆก็มีอยู่จำนวนมาก ซึ่งก็น่าศรัทธาเลื่อมใสเป็นที่สุด ทีนี้พระอริยสงฆ์ทั้งสามรูปที่ท่านมาอยู่ปริวาสกรรมนี้ท่านมาอยู่เป็นครั้งแรก มาก็มาเจอกับพระที่ท่านนิยมเล่นคาถาอาคม พระบางรูปมีควายธนูด้วย นึกครึ้มๆก็ปล่อยออกมาเดินเพ่นพ่านซะงั้น คือว่าพระอริยสงฆ์ทั้งสามรูปนี้ท่านต้องการจะมาหาประสบการณ์จากการอยู่ปริวาสกรรม และถือโอกาสบำเพ็ญภาวนาไปด้วย แต่ก็ไม่วายต้องมาเจอกับพระที่ไม่นิยมทางภาวนา แต่นิยมคาถาอาคมแทน ท่านก็เลยต้องวางเฉยไปตามสภาพ แต่แล้วการวางเฉยของท่านนั้นกลับไม่เป็นผลดี เพราะพระที่เป็นจอมขมังเวทเหล่านั้นเล่นมาทดลองเป่ามนต์ดำใส่ท่าน ไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไรจึงต้องมาทำเช่นนี้ใส่กัน เมื่อเกิดมีภัยอันตรายมาคุกคาม พระอนาคามีผู้มีเจโตปริยญาณ ท่านก็นึกถึงท้าวเวสสุวรรณทันที เพราะปกติแล้วท้าวเวสสุวรรณต้องมาช่วยปกป้องคุ้มครองท่าน แต่นี่กลับหายเงียบ ท่านเลยต้องใช้ตาทิพย์ส่องหาดู ว่ายักษ์ผู้เป็นลูกน้องของท่านนั้นหายหัวไปไหนกันแน่ ปรากฏว่ามองไปเห็นยักษ์ตนนั้นกำลังยืนจีบสาวนางตะเคียนอยู่ โอ้แม่เจ้าอะไรกันนี่ ยักษ์ละทิ้งหน้าที่หนีไปจีบสาวซะงั้น ท่านคิดในใจว่า อย่างนี้เอาไว้ไม่ได้แล้ว มีที่ไหน ทิ้งหน้าที่ผู้พิทักษ์ไปยักคิ้วหลิ่วตาจีบสาวนางตะเคียนเฉยเลย เมื่อเรียกมาเทศอบรมสั่งสอนสักกันใหญ่แล้ว ท่านก็ปล่อยยักษ์ตนนั้นให้ไปตามทางของมันทันที เมื่อไม่มียักษ์คอยทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองแล้ว ท่านก็มาคิดว่าเราจะหาผู้ใดดี ที่พอจะเชื่อถือได้มาทำหน้าที่อารักขาแทน พอกำหนดจิตหาก็ไปเจอกับพระพรหมตนหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นพระพรหมชั้นต้นๆนี่แหละ ท่านจึงเข้าไปเจรจาทาบทาม จนพระพรหมตนนั้นยินดีมาทำหน้าที่อารักขาให้เรื่องก็จบไป พระพรหมท่านก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก อานุภาพก็เยอะ ไม่เหมือนกับยักษ์ที่ชอบละเลยหน้าที่บ่อยๆ เรื่องที่เล่าให้ฟังจบไปนี้เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ เกินกว่าสายตามนุษย์ธรรมดาธรรมดาจะมองเห็น แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่ไม่ได้อิงนิยายใดๆ เรื่องของพระอริยะผู้มีตาทิพย์หูทิพย์มีเจโตปริยญาณ เรื่องของยักษ์ของเทวดาของนางตะเคียน ตลอดถึงพระพรหมเจ้าที่มิใช่เป็นเรื่องนอกพระพุทธศาสนาเลย เพราะพระพุทธศาสนามีกล่าวไว้ทั้งหมด สิ่งเหล่านี้คือธรรมชาติแห่งความจริง ที่ผู้แสวงหาความจริงต่างได้พบได้เจอ เมื่อได้พบได้เจอแล้วก็มิอาจปฏิเสธได้ ผู้ตาดีย่อมยอมรับความจริง ผู้ตาไม่ดีหรือตาบอดย่อมปฏิเสธความจริงอยู่ร่ำไป ซึ่งก็เป็นธรรมดาของโลกอยู่แล้วที่ต้องมีแบบนี้เป็นแบบนี้ ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ คลิปอาจจะสั้นเกินไปแต่เห็นว่าเป็นเรื่องที่แปลกดีแอดมินก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟัง ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องปู่ดอน station ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญกันทั่วหน้า ลาทุกท่านไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ